พบกับรายการโลกเครือข่าย รายการที่จะให้ความรู้ประวัติ และทัศนคติของผู้นำเครือข่าย แก่ผู้ที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจเครือข่าย สามารถรับชมได้ทาง Bangkok Channel พบกับรายการ Network Training รายการที่จะให้ความรู้และการสอนเทคนิคการทำธุรกิจเครือข่าย ในระบบออนไลน์ แก่ผู้ที่กำลังเริ่มธุรกิจเครือข่าย สามารถรับชมได้ทาง Bangkok Channel
เตรียมพบกับการเปิดตัว Sensa Thailand Grand Opening Bangkok Leadership Conference ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2553 ณ ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าว